เครื่องไปได้ไหมรถไปได้ไหมไปได้ค่ะ เสียงค่อนข้างจะดังค่ะนี่นะคะ ดังเลยทีเดียว ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้ารถ Toyota YARIS Cross ค่ะ รถยนต์ที่ได้รับความสนใจแล้วก็เรียกได้ว่าฮอตจริงๆนะคะในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะ Toyota เปิดตัวไปแล้วแล้วก็เขาทำราคาออกมาได้ค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยนะ Toyota บอกว่าเขาตั้งเป้าสำหรับเจ้า YARIS Cross คันนี้ไว้ที่เดือนละ สองพัน คันนะคะ ก็ถามว่าตลาดของรถกลุ่มนี้เขาวางไว้อย่างไรเนี่ยเขาวางไว้ในในส่วนของเป็น บี เอส ยู วี นะคะ แต่ว่าการกินตลาดของเขาเนี่ยเขากินตลาดในตระกูลของ เอส ยู วี ทั้งหมดนะคะ จะขยับขึ้นไปเป็น ซี เอส ยู วี ตัวเริ่มต้นก็ได้ หรือว่าจะลงมาในส่วนของรถยนต์นั่งที่อยากจะขยับมาเป็นรถสไตล์นี้ก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าร้อนๆหนาวๆกันเลยทีเดียวนะ หลังจากที่ Toyota เปิดตัวแล้วก็เปิดราคาเจ้า Toyota YARIS Cross รุ่นนี้ออกมานะคะสำหรับเจ้า Toyota YARIS Cross คันนี้นะคะ เขามีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะคะ แต่ว่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร แบบ สี่ สูบ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ทำงานประสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ให้กำลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับเกียร์ อี ซี วี ที นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นขุมกำลังที่เพียงพอกับการใช้งานนะ เท่าที่ดิฉันทดสอบมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ Toyota เนี่ยนำในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก กิโลวัตต์อาวเนี่ยเข้ามาใส่ด้วย เพิ่มในส่วนของโหมดการขับขี่ที่เป็น อี วี โหมดเนี่ยเข้ามาให้ด้วย ก็วิ่งด้วย อี วี โหมดเพียวๆเนี่ยเขาบอกว่าวิ่งได้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะคะ ถามว่าตรงบริเวณปลายกระจกตรงนั้นน่ะ สัญลักษณ์ไฟสีส้มๆเตือนมาเนี่ยชัดไหมเดี๋ยวดูกันนะคะนี่มีเดี๋ยวมีมอไซค์วิ่งมานะคะ ก็ถือว่าชัดในระดับหนึ่งนะ ก็ตัว blind spot ในรุ่นท็อปเนี่ยเขามีมาให้นะ ในส่วนของพวงมาลัยเจ้า Yaris Cross คันนี้นะ โดยส่วนตัวของดิฉันเนี่ยดิฉันยังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าในความรู้สึกรู้สึกว่า Toyota เซตในส่วนของพวงมาลัยมา มันยังมี gap ของการ ใช้งานของพวงมาลัยนิดนึง รู้สึกว่ามันยังไม่ได้คมสักเท่าไหร่นะ เติมความคมเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยมันน่าจะทำให้รถคันนี้ขับสนุกขึ้นนะ เราเลือกขับขี่กันในส่วนของ power mode นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนโหมดง่ายๆค่ะ ที่ปุ่ม drive ตรงพวงมาลัยนี่นะคะ ก็ ลักษณะของการใช้งานจะเหมือนกับเจ้าตัว Yaris Ativ นะ การปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ เครื่องยนต์เนี่ยก็ตอบสนองได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็มีความปรูดปาร์ตนะ แต่ไม่ได้ถึงกับแบบว่า อาการหลังติดเบาะ ก็น่าจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้สำหรับคนที่ อยากจะกระชับความเร็ว ไปกันค่ะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเรากดขึ้นมาเนี่ย ใน power mode เนี่ย เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะ การเก็บเสียงในเสียงของลมที่มาปะทะภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าดีนะคะ และวิ่งที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยค่ะ ถือว่าดีเลยทีเดียว แต่ว่าในส่วนของแรงสั่นสะเทือนการซับแรงจากพื้นถนนขึ้นมาภายในห้องโดยสารเนี่ยดิฉันมองว่าเจ้า YARIS Cross เนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราสัมผัสได้ถึงล้อที่มันบดไปกับถนน ในส่วนของช่วงล่างเองดิฉันคิดว่ามันมีความ กระด้าง นิดๆ มันไม่ได้นุ่มนวลชวนฝัน แล้วก็มันยังดูแบบขัดแย้งนี่ตอนนี้ระบบ จับเตือนที่ในส่วนของรถออกนอกเลนเขามีมาให้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับรุ่นท็อปนะ ลองปรับไปที่ Eco Mode นะ ในส่วนของ Eco Mode เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการผ่อนของอัตราเร่งของเครื่องยนต์เนี่ยมีความรู้สึกได้ว่าผ่อนลงมานิดนึงนะ แล้วก็ เครื่องยนต์ทำงานไปแบบนิ่งๆ เนียนๆนะนี่ ตรงนี้ดีเนี่ยจังหวะของการวิ่งถนนขรุขระก็รับกันไปเต็มๆค่ะสำหรับแรงกระแทกตรงนี้นะ รถคันนี้เหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหน การใช้งานการขับขี่ในเมืองเนี่ยดิฉันว่าเจ้า YARIS Cross เนี่ยลงตัวสุดๆไปเลยนะคะสำหรับการใช้งานในเมือง เพราะว่า อัตราการสิ้นเปลืองอัตราความประหยัดน้ำมันเนี่ยโตโยต้าเคลมไว้ว่าอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ แต่เท่าที่ดิฉันขับมาเนี่ยก็ระยะทางการขับขี่เนี่ยก็วิ่งกันไปอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร และก็ระยะที่บอกที่หน้าปัดเนี่ยเรามีค่าเฉลี่ยของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ถือได้ว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ ถ้าเราวิ่งออกนอกเมืองเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองถ้าอยู่สัก สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยดิฉันก็ถือว่ารับได้นะในเรื่องของความประหยัดของเขานะ รุ่นท็อปเขาติดตั้งตัวกล้องบันทึกภาพด้านหน้ามาให้ด้วย แล้วก็บันทึกภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ แต่จังหวะนี้ดิฉันมองจาก ตัวกระจกมองหลังสะท้อนกลับไปที่ทัศนวิสัยด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้ากล้องบันทึกภาพด้านหลังที่ติดตั้งมาให้เนี่ยค่ะมันค่อนข้างจะขวางหูขวางตาไปนิดนึงบดบังทัศนวิสัยไปนิดนึงนะคะ ก็ตรงนี้ก็ต้องใช้ความคุ้นชินกันนิดนึงละกันค่ะ รถคันนี้ประกอบที่โรงงานเกตเวย์บ้านเรานะคะ ก็ถือได้ว่าความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพการประกอบเนี่ยไว้ใจโตโยต้าได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะ นี่เลยเข้าไปดูกันที่ภายในตัวรถนะ ถือได้ว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า งานเนี่ยค่อนข้างจะเนียนกริบกริบเลยนะ นี่ ในส่วนของคันเกียร์เนี่ยเป็นคันเกียร์แบบทางตรงนะคะ ก็ เลื่อนลงมาตรงๆเลยนะ รุ่นท็อปเนี่ยเขามีตัว Wireless Charger เข้ามาให้ด้วย ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ ก็ มีปุ่มควบคุมต่างๆให้ที่ตัวพวงมาลัยแหละ ในส่วนของแอร์เขาเนี่ยเขามีตัวกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาให้ด้วย สำหรับเจ้า YARIS Cross นะคะ เป็นการกดแบบปุ่มกดนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอกลางเนี่ยค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วนะ เชื่อมได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ ส่วนหน้าจอตรงด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยค่ะ เป็นหน้าจอที่บ่งบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆเนี่ย เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ก็ให้ภาพกราฟิกค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ ยู เอส บี เนี่ยค่ะ มีอยู่ สี่ ตำแหน่งนะ แล้วก็มีตัว ยู เอส บี ซี มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่ชาร์จ wireless มาให้นะคะ ก็เป็นหลุมๆอยู่ตรงนี้จะใช้งานยากนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันถูกซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เบรกมือค่ะ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ นี่นะ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการวางได้ทั้งแก้วร้อนและก็แก้วเย็น วันนี้ดิฉันก็เลยเอาแก้วเยติเนี่ยมาวางให้ดูเลยค่ะว่าเขาใส่วางตัวแก้วเยติได้แค่หนึ่งแก้วนะคะสำหรับตัวบล็อกตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของแก้วกาแฟแบบแก้วร้อนแล้วก็แก้วเย็นเนี่ยสามารถวางได้เลยค่ะสองแก้วนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ สายเยติน่าจะถูกใจค่ะ มีช่องเก็บของให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวตัวช่องชาร์จไฟแบบที่เสียบบุหรี่นะ สิบสอง โวลต์มาให้ นี่ ตรงแกนกลางของตัวรถเนี่ยค่ะ ตรงบริเวณคอนโซลกลางเนี่ย ช่วงคันเกียร์ ถือได้ว่าเขาออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียวนะ มีความเก๋ไก๋ มีสไตล์ แล้วก็เขาใช้ตัวขอบโครเมียมสีเงินเข้ามาตัด มันทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มีการอัปเกรดเพิ่มความหรูหราเข้ามานะ ข้างคนขับเนี่ยเขาจะมีช่องซ่อนเข้ามาให้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นช่องไม่ได้ลึกนะ สามารถวางของได้เป็นแบบเป็นเป็นเอกสารนิดๆหน่อยๆได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอรรถประโยชน์มันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะ ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆนะคะ มีทั้งการเปิดฝาท้ายด้านหลัง ปุ่มที่รักษาระยะห่างเตือนการชนด้านหน้านะคะ การลื่นไถลของรถนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ที่ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ถือได้ว่ากว้างขวางเลยทีเดียว ถือได้ว่าลงตัวนะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ legroom เนี่ย เหลือเฟือเลยค่ะ headroom ก็ไม่ได้กดทับสักเท่าไหร่นะคะ ที่ดิฉันชอบก็คือในส่วนของตำแหน่งผู้โดยสารคนที่ห้าหรือตรงกลางเนี่ยค่ะ เขาเป็นสายคาด belt ที่คาดมาจากบริเวณบ่านะคะ ไม่ใช่สายที่มันห้อยมาจากตัวหลังคานะคะ ก็ถือได้ว่าดีเลยทีเดียว สิ่งที่รุ่นท็อปเขามีสำหรับตัว YARIS Cross นี่เลยค่ะ หลังคา panoramic sunroof นะ กว้างๆ ยาวๆเลยนี่นี่สำหรับเจ้า YARIS Cross นะคะ เขามีที่รุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยรุ่น Smart เนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขณะที่รุ่นพรีเมียมตัวกลางเนี่ยค่ะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นพรีเมียม Luxury นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ Toyota เขาให้ warranty เนี่ยอยู่ที่ ห้า ปีที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็รับประกันกันไปยาวๆเลยค่ะ สิบ ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ และนี่เป็นประสบการณ์การขับขี่เจ้า Toyota YARIS Cross ที่ดิฉันได้สัมผัสมานะคะ ส่วนคุณผู้ชมเองเนี่ยถ้าอยากจะสัมผัสกับรถรุ่นนี้ แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันมีประสบการณ์กับคุณอย่างไรเนี่ยก็ไปทดลองขับขี่กันได้ที่โชว์รูมนะคะ ส่วนดิฉันเนี่ยดิฉันถือได้ว่าเป็นรถที่น่าใช้งานแล้วก็มีความลงตัวในวันนี้ค่ะสำหรับคนที่ยังไม่อยากที่จะก้าวไปในส่วนของรถ อี วี แต่ว่ายังลังเลอยู่เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ กับราคาแล้วก็ออปชันที่เขาให้มานะคะ Toyota YARIS Cross คันนี้ก็ ถือได้ว่าน่าสนใจค่ะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะ